ค่ะวันนี้เราก็จะเริ่มเพาะต้นกล้าดาวเรืองกันนะคะ อุปกรณ์ที่จัดไปในชุดเนี่ยก็จะมีหนึ่งคือถาดหลุมนะคะ ก็จะเป็นหลุมอย่างนี้สี่ช่องนะคะ แล้วก็จะมีเมล็ดพันธุ์นะคะ เป็นเมล็ดต้นกล้าดาวเรืองนะคะ มีทั้งหมดสี่เมล็ดนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นดินเพาะหรือพีชมอสนะคะ แล้วก็จะมีถุงปลูกทั้งหมดสี่ใบนะคะ แต่ว่าตอนเพาะต้นกล้าเนี่ยเราจะยังไม่ได้ใช้กันนะคะ ถุงปลูกจะใช้สำหรับตอนย้ายต้นกล้านะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็จะมาเริ่มเตรียมดินพีชมอสหรือดินเพาะกันนะคะ ก็จะมีลักษณะเป็นดินแบบนี้นะคะ ก็คลุกกับน้ำเป็นน้ำดื่มนะคะ เอาให้ชื้นๆ ไม่ต้องแฉะมากนะคะ แล้วก็พยายามบีบๆตรงที่เป็นก้อนๆนะคะ ให้มันละเอียดให้มันร่วนซุยนะคะ ตรงไหนที่มันยังดูแล้วยังแห้งๆอยู่ก็พรมน้ำเพิ่มลงไปนะคะ เมื่อได้พีชมอสที่ชื้นหรือแฉะพอประมาณแล้วนะคะ ก็ เอามาใส่นะคะ ในถาดเพาะนะคะ กรอกใส่ลงไปไม่ต้องกดดินนะคะ ไม่ต้องอัดดินให้แน่นให้มัน ร่วนซุยหลวมๆนิดนึงนะคะ ก็จะได้เป็นประมาณนี้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มเพาะเมล็ดดาวเรืองกันนะคะ โดยลักษณะของเมล็ดดาวเรืองเนี่ย ก็จะมีด้านหนึ่งเป็นสีขาวนะคะ แล้วก็ด้านหนึ่งเป็นสีดำนะคะ โดยตอนที่เราจะปักลงไปในถาดเพาะเนี่ยนะคะ ก็จะใช้สีดำปักลงไปแล้วก็ให้สีขาวเนี่ยโผล่ขึ้นมาค่ะ ค่ะ เราก็จะเอาปลายเมล็ดนะคะ ด้านสีดำนะคะ ปักลงไปในดินเพาะที่เราเตรียมไว้แล้วนะคะ ในถาดเพาะนะคะ แล้วก็กดลงไปนิดนึงให้สีขาวมันโผล่ออกมานะคะ ทำไปจนครบสี่หลุมค่ะ ไม่ต้องกลบดินนะคะ ปักแล้วก็ กดลงไปเฉยๆเลย ตอนปักก็ระวังอย่าให้ขั้วสีดำกับสีขาวเนี่ยมันแยกออกจากกันนะคะ เมื่อปักครบแล้วนะคะ เราก็จะรดน้ำอีกครั้งนะคะ ค่ะ ระหว่างที่ต้นกล้านะคะ ยังไม่แตกใบออกมานะคะ วิธีการดูแลก็คือรดน้ำสอง สองรอบนะคะ ก็คือ เก้าโมงเช้าแล้วก็ สามโมงเย็นนะคะ แล้วก็หลีกเลี่ยงการเจอแดดนะคะ ไว้ใต้ชายคานะคะ ค่ะ เมื่อต้นกล้าของเรานะคะ แตกใบอ่อนขึ้นมาแบบนี้แล้วนะคะ ก็สามารถนำไปโดนแดดได้ค่ะ แล้วก็ดาวเรืองเนี่ยจะชอบแดดนะคะ สามารถเอาไปโดนแดด แต่ว่าอย่าจัดมากนะคะ ค่ะ แล้วก็รดน้ำเช้าเย็นเหมือนเดิมค่ะ เก้าโมงเช้าและ สามโมงเย็นค่ะ